มาถึงแล้วค่ะ
มาถึงแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้มา
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี้ค่ะ
โอ หอนหอน
เราพาสิ่งพาลุยมาค่ะ นี่ค่ะที่บอกว่าร้านฮอค่ะ ที่ขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วค่ะ
ป่าชุมชน
บ้านวังหว้านะคะอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะเจ้า
ทั้งหมดมี857 ไร่
มาพามาชมบรรยากาศเชียงนะนี่ มาจากคนบ้านได้มาแล้วนะคะเชียงหนึ่งกลับมา นั่งนั่นแหละชมวิวอยู่นี่อ๋อมันบรรยากาศบรรยากาศ นะบน ดอยบนภูเขาเสียให้พวกเจ้านั่งกันว่าเป็นธรรมชาติค่ะ
ทางนี้จะไปติดกับประเทศลาว
ทางนี้ไปไหนคะ
ประเทศลาวค่ะ
ติดประเทศลาวด้วยค่ะ
ฟังทางนี้จะไปทางประเทศพม่า
ทางนี้ไปประเทศพม่าเจ้า เจ้าจะไปทางใดดีเจ้าอยากเลือกไปทางไหน อยู่ทางนี้บ่ เอานั่งชมวิวค่ะ
บ้านบ้านอีหลีบ่ค่อยบ้านบ้านอีหลีบ่
หลังจากที่ไปสอน
ไปหาอีปู
หาปูม้าค่ะกับพากันนั่นขึ้นม้าเขาค่ะเอาปูไปเก็บ
เขากับ local road เลยนะ local road local road มา ถนน
แล้วสิ่งม้าค่ะขึ้นเขามาโอ้โหสุดยอดอะ เห็ดออกข้างย้ำเห็ดออกนี่หลายแท้ๆเด้นี่
ไปมาเมื่อใดก็บ่พอ
มองนี้มันไม่ใครออกเนาะผู้ใดทางเขาขึ้นมาป่ะนะ เห็ด
คุณเด้อประเทศลาวทางคุณเด้อ
ผู้ดอยลาวเมืองลาว
บางเด้อ
หลวงพระบางอยู่ทั้งหมดอะลาวค่ะ อันนี้กับคนลาวค่ะ ลาวโคราชค่ะ
Okay.
พม่าทางพุ่นค่ะพม่า
เป็นป่าชุมชน
บ้านวังว้านักเจ้า
แล้วปี
มีเต่าปิ้งย่างผู้ใดอยากมาค่ะมาได้ค่ะ
มาปิกนิก
มาปิกนิกตรงนี้ได้ค่ะมีเถียงนะ
กางเต็นท์ก็ได้
กางเต็นท์บรรยากาศแบบว่าส้นโตอีหลีค่ะ ได้ยินแต่เสียงธรรมชาติบ่มีเสียงผู้คนเลยค่ะ หมู่บ้านตรงนี้บ่มีเลยเนาะ
หมู่บ้านนี้บ่มีมีแต่ไร่
มีแต่ไร่สวน นั่นน่ะไกลๆใช่ก็เป็น
เยอะนะ
เขาทำนะ โอ้ยไกลๆพุ่น เมืองลาวเนี่ยไปบ่ไกลบ่ไกลเด้อนะข้ามเขาเทือกเขานี่ไปก็เป็นเขตลาวแล้วค่ะ ลาว จักโลนะ60โล60-70โลถึงเมืองลาวค่ะ ไปทางไหนก็มีแต่ภูเขา ทางพุ่นกับภูเขาทางมากับภูเขาโอ้บรรยากาศดี ไปย่างชมย่างเลาะ โอ้เห็ดตะกี้นี่ขึ้นน้ำมูนี่แหละ เงียบซีรี มีแต่เขากับเขา ตามเป็นตามว่านั่งดื่มด่ำนะตรงนั้นนะ เถียงน้าหน่อยไหมตำบักหุ่ง เอาเครื่องมาขึ้นมาแล้วก็ตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งหัวโลโซเซลอยู่นี่ได้ค่ะ บรรยากาศมาชมบรรยากาศ มาครั้งที่สองแล้วมากับแม่สร้อย เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ บ่มีเราก็บ่ได้มาดอก บ่ได้มาเห็นแนวจั่งซี้ดอกถ้าบ่มีเรานั่นน่ะ เราก็พามาพาเที่ยวเนาะพาเลาะ พาหาอยู่หากิน สวยๆโอ้ทำมาหลายๆคนถ่ายภาพบรรยากาศเนาะม่วนๆเสียงหัวเราะโคบๆล่ะปะ FC ทุกทาง ที่เขามาที่ได้หูจักกันนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อันมองเขามาอันเตาปิ้งย่างเพิ่นเด้นี่
นอนหลับสักตื่นกันบ่
ช่วง เนาะช่วงที่ขึ้น
โอ้ตายตายตาย
อันช่วงเทศกาล
ยืนขึ้นยืน ช่วงเทศกาลเด็กวัยรุ่นมันสิมากินอยู่พี่ล่ะ
มากินพุ่นน่ะมองอันย่างเพิ่นปิ้งย่าง
เด็กวัยรุ่นมันจะเอารถขึ้นมาจอดอยู่พี่
นอนจากตื่นนอนเล่นจากตื่น <laughs> อ๋อคิดเบิ่งดูล่ะบรรยากาศ เห็นแล้วเนาะงามงามอีหลีค่ะ
อันเจ้าของอันช่องบ่งามอีหลีนั่นล่ะ
<laughs> งามงามอีหลีค่ะธรรมชาติ โอ้สวยสวยสวย
ย่างไปพุ่นดีล่ะไปเบิ่งเห็ดเด้อ
มา เดี๋ยวลงไปเบิ่งเห็ดเนาะ หาเห็ด
ระวังมือเด้อ
หุบเขาเด้นั่นเนาะ ในนี่ก็เป็นป่าเป็นเขาเด้บ่มีผู้คนอยู่ได้เด้นี่
เขาก็เลาะหาเห็ดหาหยังนี่
เทือก เทือกเขาเขาเทือกเขาหยัง เอิ้นว่า
บ่แม่นเทือกเขาอันนี้ภูเขาคือภูเขาใน อันป่าชุมชนซื่อๆ
อ๋อภูเขาในป่าเข้มข้น
แต่ว่าเทือก เขาอัน เขาเอิ้นเทือกเขาหยังวะ โอ้ข้อยคิดบ่ออก
ข้อยคิดบ่ออกว่าซั่น
เทือกเขา หยังอ่ะอันทางเหนือ
โอ้ท้องห้อง <laughs> โอ้ยงาม เอาบรรยากาศรอบสุดท้ายให้เบิ่งนะคะเนาะ ว่ามันสวยแค่ไหนค่ะ สุดลูกหูลูกตาค่ะภูเขา โอ้ย งามค่ะ เดี๋ยวสิกลับกรุงเทพแล้วนะคะเนาะมีหยังกะจิเฮ็ดคลิปกินคลิปหยังกะชีวิตบ้านๆกะ ถ่ายให้เบิ่งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Majung คนบ้านบ้านนะคะ เริ่มจากศูนย์ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วสิไปกรุงเทพแล้วเด้อบัดที่นี่ ค่ะ เจอกันคลิปใหม่จ้ายาซอยเอาลำลาลำลา
บ๊ายบา
บ๊ายบาย เจอกันไหมนะคะ
ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า